วันนี้ปายพาทุกคนมาอยู่กันที่โครงการทาวน์โฮมที่ออกแบบมาได้น่ารักถูกจริตกับคนรุ่นใหม่สุดๆเลยนะคะ เพราะเขามาด้วยสไตล์ Minimal Cozy ตกแต่งสวยเหมือนยกคาเฟ่เข้ามาอยู่ในบ้านเลยค่ะ กับโครงการ NORA บางนาจากอาริยา ซึ่งความน่าสนใจที่ทำให้ปายอยากจะมารีวิวโครงการนี้มากๆเลยนะคะ นอกจากโครงการบ้านที่เขาจะตกแต่งมาได้น่ารักแล้วเนี่ย ตัวทำเลเขายังดีมากๆเลย เพราะอยู่ใกล้ห้างดังห้างใหญ่อย่าง Mega บางนา ในราคาเริ่มต้น 3.19 ล้านบาทค่ะตัวโครงการจะมีความน่ารักมินิมอลมินิใจขนาดไหนตามปายมาดูเลยค่ะ แล้วบอกตามตรงเลยนะคะว่าพอปายได้มาเห็นบ้านตัวอย่างของจริงเนี่ยก็รู้สึกชอบจนอยากจะซื้อมาอยู่เองเลยค่ะเพราะว่าพอมาเห็นแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นบ้านหลังแรกหรือสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านสำหรับเริ่มต้นครอบครัวเนี่ยที่นี่ปายบอกเลยว่าเหมาะสุดๆนะคะและบ้านตัวอย่างที่ปายพามาดูในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น type 3ห้องนอน2ห้องน้ำ2ที่จอดรถเพราะว่าตัวบ้านเนี่ยเขาหน้ากว้างถึง 5.3 เมตรสามารถจอดรถได้2คันหรือว่าถ้าใครเนี่ยมีรถแค่คันเดียวก็สามารถปรับแต่งฟังก์ชันอีกส่วนหนึ่งให้เป็นส่วนนั่งเล่นพักผ่อนแบบบ้านตัวอย่างก็ได้นะคะและก่อนที่จะมาพูดถึงในตัวบ้านนะคะปายขอแวะไปพูดถึง facade หน้าบ้านสักนิดนึงเนาะเพราะ facade หน้าบ้านเนี่ยเราก็จะได้เป็นแบบบ้านตัวอย่างเลยนะคะแล้วก็ตัววัสดุที่เป็นกรอบประตูและหน้าต่างเนี่ยก็จะได้เป็นอลูมิเนียมลายไม้ซึ่งเขาเนี่ยก็ทำมาได้เข้ากับคอนเซปต์ Minimal Cozy เลยนะคะ แล้วพอเข้ามาข้างในตัวบ้านนะคะเราก็จะเจอกับบริเวณที่เขาเรียกว่า common area เป็นการผสมระหว่างโซนนั่งเล่นแล้วก็โซนทานข้าวไว้ด้วยกันนะคะแต่เดี๋ยวปายจะขอมาพูดถึงบริเวณโซนนั่งเล่นก่อนเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยเขามีขนาดที่กว้างมากเลยนะคะเพราะว่าตัวบ้านเขาก็หน้ากว้าง 5.3 เมตรเนาะตรงนี้ก็สามารถวางโซฟาได้ซึ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถวางเป็นโซฟารูปตัว L ได้เลยนะระยะดูทีวีเนี่ยก็บอกเลยว่ากำลังพอดีค่ะสามารถติดตั้งทีวีจอใหญ่ได้สบายเลยและจุดไฮไลท์ที่ปายชอบมากในบริเวณนี้คือจุดนี้เลยค่ะที่เขาติดตั้งหน้าต่างขนาดใหญ่แบบเต็มผนังแบบนี้มาให้เราเลยซึ่งข้อดีตรงนี้คืออะไรก็คือแสงธรรมชาติเนี่ยจะเข้ามาในบ้านได้ดีถ้าใครเคยอยู่ทาวน์โฮมเนี่ยจะรู้ว่าทาวน์โฮมอ่ะช่องแสงจะน้อยแล้วบ้านมันจะทึบใช่ไหมคะดังนั้นการที่เขาทำจุดเนี้ยก็คือเป็นการแก้ไขจุดอ่อนของทาวน์โฮมนั่นแหละทำให้แสงธรรมชาติเข้าได้ดีขึ้นบ้านก็จะไม่มืดไม่ทึบนั่นเองค่ะแล้วอีกจุดหนึ่งที่ชอบมากคือทางโครงการเนี่ยเขาจะมีการทำบริเวณตรงนี้มาให้ค่ะเราสามารถที่จะมานั่งเล่นชมวิวตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วมุมนี้ปายชอบมากเพราะว่ามันเหมือนเรานั่งอยู่ในร้านคาเฟ่จริงๆเลยค่ะสวยมาก และถัดเข้ามาด้านในนะคะ จากโซนนั่งเล่นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโซนรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถวางโต๊ะทานข้าวเนี่ยได้ 4-6 ที่นั่งเลยนะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เล็กๆค่ะไว้ให้เราเนี่ยสามารถมา built-in ชั้นวางของ หรือถ้าใครอยากจะทำเป็นมินิบาร์หรือ pantry เล็กๆเอาไว้ชงกาแฟเนี่ยหมายว่าก็ทำได้นะน่ารักดี และในส่วนของฝั่งตรงข้ามค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำชั้นล่าง ที่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้มาเลยนะ ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาก็มีการติดตั้งประตูกระจกบานเลื่อน แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ มาถึงโซนหลังบ้านนะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาก็มีการติดตั้งประตูกระจกบานเลื่อนมากั้นสัดส่วนไว้ให้ แล้วจริงๆตรงเนี้ยก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆเนาะซึ่งบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็ทำมาเป็นไอเดียให้เห็นนะคะ ว่าเราสามารถทำพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นครัวไทยขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลยค่ะ และยังมีพื้นที่เหลือๆเนี่ยเอาไว้ทำเป็นโซนซักล้างได้ด้วยนะ ซึ่งปายก็มองว่าเป็นไอเดียที่ดีนะคะ และถ้าใครอยากจะต่อเติมเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะ เพราะว่าทางโครงการเนี่ยเขาก็มีการลงเสาเข็มไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณชั้น 2 แล้วนะคะ แต่ก่อนที่ปายจะพาทัวร์ชั้น 2 เนี่ยปายขอพูดถึงบันไดนิดนึง เพราะทางโครงการเนี่ยเขาให้บันไดมาเป็นแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก ซึ่งรับรองว่าแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็มีราวจับให้ด้วยส่วนบริเวณชั้น 2 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน ซึ่งก็จะมีห้อง Master Bedroom 1 ห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องนอนอีก 2 ห้องนอนนะคะ และนอกจากจะเป็นห้องนอนได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยของเราเลยนะคะอย่างเช่นถ้าใครมีลูก1คนเนี่ยห้องนึงทำเป็นห้องนอนลูก อีกห้องนึงที่เหลือเนี่ยก็สามารถทำเป็นห้องทำงานห้องดูหนังได้ด้วยนะคะ และสำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเขาตกแต่งมาได้น่ารักมาก เหมือนหลุดออกมาจาก Pinterest เลยอะค่ะซึ่งบริเวณห้องนอนเนี่ยก็บอกเลยว่ามีขนาดใหญ่นะคะ สามารถวางเตียง 5-6 ฟุตแบบนี้ได้เลย แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆเอาไว้แบบทำเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนวาง armchair แบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนปลายเตียงนะก็สามารถติดตั้งทีวีขนาดใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งไฮไลท์ของห้องนี้เลยเนี่ยคือหน้าต่างที่ได้มาแบบบานใหญ่ รับแสงธรรมชาติเข้าห้องได้ดีเลยนะคะ และทางโครงการเนี่ยเขาก็มีการ drop ฝ้าซ่อนรางม่านไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ และตัวห้องนอนนะคะเขาก็ยังมีพื้นที่เหลือๆให้เราเนี่ยสามารถมากั้นห้องทำมุมนี้เป็นมุม walk-in closet ขนาดใหญ่ๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งปายชอบมากนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะ built in ตู้เสื้อผ้าเข้ามุม สามารถเก็บเสื้อผ้าเก็บของได้เยอะเลยนะคะและอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ เราก็ยังมีพื้นที่เหลือให้ทำเป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็สามารถติดตั้งกระจกบานใหญ่ให้แบบคุณผู้หญิงสาวๆมานั่งแต่งหน้าตรงนี้ได้ แล้วข้อดีของตรงนี้คือห้องจะไม่มืดเพราะเขามีช่องแสงไว้ให้เราด้วย ส่วนห้องน้ำบริเวณชั้น 2 นะคะ ก็จะได้ประตูเป็นแบบ Double Access ซึ่งถ้าใครอยู่ห้องนอนใหญ่นะคะ บอกเลยว่าสามารถเดินเข้าออกใช้งานจากภายในห้องได้สะดวกเลยค่ะ ตัวโครงการ NORA บางนา ก็จะเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น หน้ากว้าง 5.3 เมตร จอดรถได้ 2 คัน ออกแบบมาเป็นสไตล์ Minimal Cozy บนที่ดินโครงการประมาณ 18 ไร่ จำนวนยูนิต 178 ยูนิต มีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมด 2 type ด้วยกัน แบบที่ 1 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และแบบที่ 2 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ซึ่งสิ่งที่โดดเด่นและน่าสนใจมากๆเลยของโครงการนี้ก็คือการออกแบบบ้านให้เป็นแนว Minimal Cozy ที่มีความเรียบง่ายแต่อบอุ่น ซึ่งด้วยสไตล์และโทนสีแบบนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่คนรุ่นใหม่ชื่นชอบอยู่แล้ว ส่วน Facility ของที่นี่บอกเลยว่าให้มาตอบโจทย์แล้วก็รองรับความต้องการของลูกบ้านได้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Clubhouse ที่ตกแต่งมาสไตล์คาเฟ่ ข้างในมีสระน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส แล้วก็ยังมีพื้นที่สวนขนาดใหญ่ สนามเด็กเล่นให้ลูกบ้านเนี่ยได้มาเดินเล่นพักผ่อนกันได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็มีความแน่นหนา ระบบเข้าออกโครงการก็จะเป็นแบบคีย์การ์ด มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและกล้อง CCTV ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวปายขอมาพูดถึงตัวทำเลโครงการกันสักนิดนึงนะคะ ตัวโครงการเนี่ยก็จะตั้งอยู่ในช่วงบางนากม 10 โดยตัวโครงการเนี่ยจะไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่นะคะ จะต้องเข้าซอยมานิดนึงทำให้บรรยากาศของโครงการเนี่ยมีความเงียบสงบไม่วุ่นวาย ก็จะเหมาะกับคนที่มีรถยนต์ส่วนตัวมากกว่าเนาะ และในฐานะที่ปายเนี่ยอาศัยอยู่แถวนี้มาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็จะบอกเลยว่าทำเลแถวเนี้ยมีความเจริญขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เจริญเร็วมากเลยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของผู้อยู่อาศัย เพราะล้อมรอบไปด้วยห้างดังๆ และ community ที่หลากหลายนะคะ อย่าง Mega บางนา อีเกียบางนา คือแบบใกล้ในระยะที่ขับรถไม่เกิน 5 นาทีก็ถึงนะคะ หรือจะเป็นห้างดังเก่าแก่อย่างเซ็นทรัลบางนา มาร์เก็ตวิลเลจ และในอนาคตเนี่ยก็จะใกล้กับห้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอย่าง Bangkok Mall ด้วยนะคะ คือปังมาก แล้วก็ยังใกล้กับสถานศึกษาหลายแห่ง มีตั้งแต่ระดับประถมไปจนถึงมหาวิทยาลัยเลยนะคะ อย่างโรงเรียนราชวิทย์บางแก้ว หรือจะเป็นมหาวิทยาลัยรามคำแหง 2 และในย่านนี้นะคะ ก็จะมีโรงเรียนนานาชาติหลายแห่ง เผื่อใครเนี่ยอยากจะส่งลูกไปเรียนอินเตอร์เนาะ และทำเลแถวนี้ก็ยังใกล้กับโรงพยาบาลชั้นนำและโรงพยาบาลรัฐหลายแห่งนะคะ เนี่ยอย่างที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นโรงพยาบาลจุฬารัตน์1 เรียกได้ว่าเจ็บป่วยตอนไหนก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ มีโรงพยาบาลรองรับเยอะเลย และที่สำคัญแถวเนี้ยคือใกล้กับแหล่งงานอาคารสำนักงานเนี่ยมีหลายแห่งเลย แล้วก็ยังใกล้กับนิคมอุตสาหกรรม ใครที่ทำงานย่านบางนา บางพลีบางบ่อเนี่ยเดินทางสะดวกมากเลยค่ะแล้วพอพูดถึงการเดินทางนะคะ ก็เป็นอะไรที่ปายอยากจะ proud to present สุดๆ เพราะว่าทำเลตรงนี้เป็นอะไรที่เดินทางง่าย เดินทางสะดวกแล้วก็หลากหลายเส้นทางมากๆเลยค่ะ จะเดินทางเข้าเมืองก็สะดวก หรือจะไปทางบางบ่อ บางปะกงชลบุรีเนี่ยก็ไปง่าย และในย่านนี้นะคะ ก็ยังใกล้กับรถไฟฟ้า 2 สาย ก็คือสายสีเขียวอย่าง BTS บางนา และสายสีเหลืองอย่างสถานีสีเอี่ยมนะคะ ที่กำลังจะเปิดให้ใช้บริการในเร็วๆนี้ด้วยปายถึงบอกไงคะว่าที่นี่คือส่วนผสมที่ลงตัวมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านหลังแรกสำหรับการเริ่มต้นครอบครัวนะคะ ในราคาที่ไม่สูงมากทำเลดีแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ครบครันค่ะ ที่นี่ก็เป็นโครงการที่น่าสนใจเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้กับช่อง CondoNewb ด้วยนะ แล้วคลิปหน้าไปจะพาไปรีวิวโครงการไหนอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย